สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง นักษัตรนะคะ เราก็เริ่มทำนายมาตั้งแต่ปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมีย มะแม่วอกละกาจอกุลนะคะ ในที่นี้เราจะมามาดู นักษัตรปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงหรืองูใหญ่นี่แหละค่ะ จะเป็นเทวดาผู้ชายนะคะ เป็นธาตุทอง นะ เทวดาขี่งูนะคะ นะ ถ้าสมัยก่อนโบราณนะ สมัยพ่อแม่เขาก็บอกว่าขี่งูมาเกิดอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวปีมะโรงนะคะ จริงๆแล้วนะ อืม เป็นคนที่มี มี คือพูดง่ายๆก็คือลักษณะบุคลิกของชาวปีมะโรงเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขุมนะคะ รอบคอบเยือกเย็น พูดจาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชาวปีมะโรงเนี่ยนะ นะ มีความเป็นผู้นำก็สูงนะ ใครมีปัญหาปรึกษาชาวมะโรงนี่ได้ผลนะคะ ก็คือเขาจะมีคำแนะนำหรือมี มี เอ่อ เขาเรียกว่ามีข้อคิดหรือมีคำพูดต่างๆเนี่ยมาคือปรึกษาเขาได้ว่างั้นเถอะนะ นะคะ สำหรับชาวมะโรง แต่บางครั้งนะชาวมะโรงก็มีความขี้หงุดหงิดเหมือนกันนะ มะโรงในบางท่านนะ เป็นคนขี้หงุดหงิดเหมือนกัน <coughs> บางทีก็มีความดื้อรั้นในตัวเผด็จการเหมือนกันนะ บางทีหัวสูงนะ เป็นคนที่เนี่ยถึงตอนนี้ก็เถอะนะ นะ ชะตาในช่วงนี้ก็เถอะ เราจะมาทำนายในช่วงที่คุณเปิดดูเนี่ยนะ คุณเปิดดูช่วงไหนคุณก็เริ่มเช็คได้เลยนะคะ ไปจนถึงประมาณเดือนธันวานะ สำหรับนักษัตรปีมะโรง นะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะ ถ้าเกิดท่านเข้ามาเพื่อจะดูเป็นแนวทางหรือดูเพื่อที่จะเพลิดเพลิน นะคะ ก็อย่าเก็บเอาไปคิดหรืออย่าซีเรียสกับการดู สิ่งที่ดีก็มีความสุขไป นะ แฮปปี้ไป สิ่งที่มันเป็นทุกข์ นะคะ ก็อย่าเก็บเอามาเป็นทุกข์ แล้วก็อาจจะมีหนทางเพื่อเราจะมีแนวคิดได้บ้างว่าควรจะทำอย่างไร นะ กับสถานการณ์ที่มันเป็นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดู เพราะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ชาวมะโรงในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เอ่อ ก่อนอื่นเขาบอกนะลืม การทำนายนักษัตรเนี่ยนะ เราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายนะคะ ส่วนการทำนายดวงชะตาราศี เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะในการทำนายติดตามดูได้นะคะ ดูทำนายไว้หลายรูปแบบนะคะ สำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามายังไม่ทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับราศีนะคะ หรือคลิปพิเศษต่างๆ ทำให้กับท่านเยอะแยะนะ นะ ก็ไปดูในลิงก์ข้างล่างนี้นะ สถานการณ์ชาวมะโรงในช่วงนี้รู้สึกว่านะมันเป็นมันมันเหมือนกับว่าคุณทำ ทำตัวเองให้มีความสุขให้มีความเพลิดเพลิน ให้ลืมความทุกข์อ่ะเหมือนกับการ สร้าง เหมือนกับว่าอืม ทำตัวเองให้มีความสุขแต่จริงๆเบื้องหลังตัวเองมีความทุกข์ไม่น้อยเลยหรือการรอคอยอะไรที่มัน หรือรอคำตอบที่มัน รอคำตอบในสิ่งที่คุณคุณรอคอยมาน่ะนะ หรือปัญหาต่างๆหรือปัญหาลักษณะของเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีเป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะ นะคะ ทำให้คุณแบบคุณก็สามารถที่จะ คือทำตัวเองน่ะให้มันกลมกลืนน่ะพูดง่ายๆคือปรับตัวได้กับสถานการณ์ที่คุณมีความทุกข์แค่ไหนคุณก็เก็บมันไว้ อย่าลืมนะเบื้องหลังหรือว่าสถานการณ์ความทุกข์ของคุณหรือปัญหาของคุณยังไงก็ต้องกลับมาแก้นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะเพลิดเพลินในบางท่านนะคะ อาจจะเพลิดเพลินไปกับ สิ่งล่อตาล่อใจอบายมุขความสุขต่างๆหรือความมีเสน่ห์ของคุณหรือการหลงในลักษณะของ ความมีเสน่ห์ในตัวคุณในตอนนี้นะมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณ ข้างหน้า นะคะหรือปัญหาในลักษณะของการ กระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะสำหรับชาวมะโรงในช่วงนี้นะ สิ่งที่สำคัญคุณต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะอย่า อย่า คือพูดง่ายๆก็คือพยายามสงบ สงบในที่นี้หมายความสงบทุกเรื่องอะแม้กระทั่งคำพูดต่างๆอยากจะพูดอยากจะเถียงอยากจะโต้แย้ง นะ ตอนนี้มันไม่มีผลอะไรนะถ้าคุณโต้แย้งขึ้นไปนะมีปัญหาแน่นอนมันจะเกิดการทะเลาะหรือ มีปัญหาบานปลายขึ้นได้ นะถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่จะต้อง จัดการแก้ไขแม้กระทั่งเรื่องเอกสารที่มันผิดพลาดเดี๋ยวเราจะมาดูแยกให้อีกทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพก็ตามเดี๋ยวเราจะมาแยกให้อีกทีเราดูเป็น เป็นรวมๆก่อนนะคือคือเป็นไกด์ให้ก่อนว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะบางท่าน กระโดดดูอาจจะไม่เข้าใจนะคะไปเจอช่วงที่มันไม่สบายใจก็เก็บเอาไปคิดเพราะฉะนั้นดูเป็นสเต็ปให้มันครบแล้วเราก็จะรู้แนวทางหรือว่ามันเป็นยังไงนะ ปัญหาต่างๆเนี่ยนะจริงๆแล้วนะ เอ่อ ชาวมะโรงเนี่ยนะคุณมีความเก่งในตัวมีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งเกินตัวน่ะ แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้คุณต้องอย่างที่บอกอะ ความเก่งของคุณเก็บไว้ก่อนใครจะมองว่าเราโง่ก็ช่างยอมโง่ไว้ก่อนตอนนี้เพื่อเพื่ออนาคตข้างหน้าที่มันจะดีขึ้น ถ้าเราโง่แล้วทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็คือจริงๆเรารู้หมดน่ะแหละ แต่ปล่อยปล่อยให้เขาเก่งไปเถอะปล่อยปล่อยให้เขาทำไปเถอะแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ นะคะ ในเจ้าชะตาตอนนี้นะความวุ่นวายต่างๆระวังให้ดี ความแบบเขาเรียกว่า เอ่อความสับสนในใจตัวเองนะ นะ มันจะมารบกวนคุณถึงแม้ว่าคุณจะพยายามทำตัวเองให้มีความสุขให้หลง ให้ลืมเรื่องราวต่างๆเก็บปัญหามันไว้ข้างหลัง บางครั้งเราก็ทำได้แต่บางส่วนหรือในบางเรื่องเราก็ควรจะจัดการหันหน้าสู้กับมันเพื่อจะเคลียร์นะคะ นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวต่างๆให้คุณต้อง คิดก็ตามนะคะ สถานการณ์การเงินน่ะถึงแม้ว่าชาวมะโรงนะบางท่านอาจจะ มีเงินหมุนเวียนพอหรือบางทีนะชาวมะโรงในบางท่านนะอาจจะมีโชคด้วยซ้ำไปนะ ทั้งนี้โชคลาภมันขึ้นอยู่กับ บุญของแต่ละคนนะมันเหมือนกับได้มามันก็ต้องมีเรื่องที่ต้องจัดการนะ นะ เรื่องการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ หมุนพอจะหมุนดีอยู่นะมีมีเงินเข้ามาหลายทางอยู่นะ นะแต่บางท่านก็อาจจะมีปัญหาที่ต้องจับจ่ายในในการที่จะเคลียร์เรื่องราวต่างๆนะที่อยู่อาศัยก็ดีนะเป็นแหล่งทำ เป็นแหล่ง ในการลงทุนการค้าก็ดีนะคะ หรือว่าสถานที่หรือบ้านที่อยู่อาศัยก็ดีมากๆเลยเจ้าที่ดีนะ นะว่าเจ้าที่สม่ำเสมอนะแล้วจะมีโชคนะคะ บุตรหลาน บริวารนะสำหรับอีกวัยหนึ่ง ก็อยู่ในช่วงที่มีการ อาจจะมีการเดินทางไปสอบหรือว่าไป เดินทางไปแข่งขันหรือไปศึกษานะหรือหรือสร้างปัญหาให้กับคุณน้อยอยู่นะคะตอนนี้ บริวารก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบริวารเนี่ยจะเป็นลักษณะของการช่วงชิงหรือแข่งขันในลักษณะที่จะ เข้ามาหาตัวคุณหรือว่าให้คุณช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะสำหรับสำหรับบริวารในที่ทำงานหรือว่าบริวารนะคะ อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละคำว่าบริวารนะนะ นะคะ คนรักก็ถือว่าเป็นคนรักก็ดีอยู่นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีไงนะ รู้สึกว่าในบางท่านอาจจะออกบวชด้วยซ้ำไปคนรัก นะเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นสเต็ปไปนะคะเดี๋ยวเราจะแยกให้อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานเลยดีกว่านะคะ นะดูเรื่องงานเลยดีกว่านะคะ นะคะ การงานเนี่ยนะการงานบางท่านอาจจะหยุดนิ่งนะ หรือว่ามีปัญหาให้ต้องกลับมา คิดหรือแก้ไข นะ บางท่านอาจจะเป็นในสถานการณ์ที่ออกจากงาน หรืออยากออกจากงานหรือเบื่อนะแต่ว่าถ้าคุณทำงานอยู่แล้วเนี่ยคุณอย่าคิดลาออกนะคะ มันเป็นงานที่มั่นคงนะ คุณจะประสบความสำเร็จอยู่นะคะต่อไปนะในเรื่องของงาน ความเก่งในตัวคุณเนี่ย นะหรือคุณอาจจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นลูกน้องหรืออะไรก็ตาม นะ คุณสามารถที่จะจัดการกับปัญหาของคุณได้ดีนะคะ ยกเว้นคนที่จะหางานใหม่นะหางานใหม่ค่อนข้างจะยากหน่อย นะในบางท่านงานเกี่ยวกับพวกงานกลางคืนหรืองานสถานบันเทิงเนี่ยค่อนข้างจะเงียบเหงาซบเซาอยู่ แต่ว่าต่อไปมันจะดีขึ้นนะคะ นะ บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารนะคะ คุณต้องระมัดระวังนะคะ การทำงานของชาวมะโรงเนี่ย เอกสารหรือการฟ้องร้องต่างๆเนี่ยนะ นะคะ นะคะ ต้อง ต้องจัดการนะ หรือการยอมนะ บางทีคุณก็กดดันอยู่เหมือนกันกับการที่ถอยออกมาเพื่อที่จะ ถอยออกมาเพื่อที่จะให้ตัวเองชนะว่างั้นเถอะนะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ถอย บางสิ่งบางอย่างปัญหามันยังไม่ชัดเจนมันคลุมเครืออยู่นะคะ นะคะ ก็ต้อง ยอมเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะคะ นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วนะต่อไปมันจะดีขึ้นนะคะ ต่อไปมันจะดีขึ้นกิจการต่างๆนะก่อนหน้าก็ซบเซาโอ้ยรอคอยเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นรอคอยเมื่อไหร่มันจะ ประสบความสำเร็จสักทีรู้สึกว่ามันวิเวกวางเวงวิโหวเหวเหลือเกินตอนนี้นะถ้าคนทำธุรกิจนะ ธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้วนะมันค่อนข้างจะซบเซาอยู่นะแต่ว่าคุณอดอดทนรอนะ สิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องนะ ทานศีลภาวนานะคะออกปฏิบัติธรรมหรือทำบุญนะคะแล้วแผ่เมตตาให้กับตัวเองหน่อยนะคะ เรามาระวังถ้าเกิดนะจะมีปัญหาให้กระทบกระทั่งบ้างคุณก็ยอมยอมไปเพราะนั้นถ้าคุณไม่ยอมนะ มันจะเกิดปัญหาการทะเลาะกันบานปลาย นะคะหรือต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสำคัญที่สุดนะคะ ถึงแม้จะอึดอัดอยู่บ้างก็ต้องทนนะคะให้มันผ่านช่วงนี้ไปนะคะ นะคะความวุ่นวายใจต่างๆ ก็ นะ ก็พยายามนะคะ สงบหรือมีสติให้มากขึ้นนะสติสติสตินะคะก่อนที่จะมีปัญหากับใคร นะคะ งานใหม่ก็อย่างที่บอกเนี่ยต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะคะ นะแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะช่วงที่เราว่าเว้นว่างเนี่ย ทำอะไรก็ตามไปทำบุญทำอะไรก็ตามที่เราสบายใจทำแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนนะเราก็ทำทำแล้วมีความสุขทำบุญถ้าเรามีความสุข ก็คือบุญนะคะเพราะนั้นนะ ก็ช่วยได้นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์การเงินอย่างที่บอกการเงินอาจจะหมุนเวียนเงินที่ติดหมุนเวียนได้ดีนะหรือตอนนี้อาจจะมีหลักทรัพย์ที่ ที่ดีอยู่ในบางท่านนะแต่ว่าอย่างว่าล่ะการเงินมันมีมามันก็ต้องจ่ายไปบางท่านอาจจะมีโชคด้วยซ้ำไป มีโชคผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไป นะความมั่นคงในเรื่องการเงินรู้สึกว่ามีมากขึ้นมันผ่อนคลายเรื่องเงินนะสำหรับมาลงบางท่านเนี่ยดีไม่ดีมีโชคนะคะ นะ ก็คือทำให้ถูกนะมีโชคเข้ามาแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ บุญกรรมแต่ละคนนะคะไม่ใช่มาลงทุกมาลงจะมีโชคหมดทุกคนนะคะ นะ จะดีมากๆเลยการเงินเพราะมีพระแม่โพธิ์ศพเข้ามาเนี่ยนะคะ มีพระแม่โพธิ์ศพเข้ามา บางท่านอาจจะได้จากการงานนะงานกับเงินนี่ขอพูดควบกันก็แล้วกัน บางท่านงานเป็นงานธุรกิจงานรับเหมางาน ประมูลหรืองานส่วนตัวนี่คุณมีโอกาสได้เงินนะมีโอกาสได้นะ ต้องใจเย็นๆนะคะอย่างที่บอกนะ ต้องกล้าเผชิญกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างเราถอยเรายอมเพื่อความสำเร็จของเรานะคะรู้อยู่มะโรงเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องตัวคุณนะนะ หรือบุญกุศลของคุณจะช่วยหนุนนำนะคะเพราะนั้น นะคะอย่าละเลยนะคะหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกโชคทางด้านการเงินของชาวมะโรงรู้สึกจะเด่นชัดมากนะคะแต่อย่างไรก็ตาม ปัญหาเดิมๆหรือปัญหาที่อยู่เบื้องหลังคุณเกี่ยวกับฟ้องร้องเรื่องการเงินนะก็ยังมีอยู่นะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินในช่วงนี้เข้ามาก็ตามได้มาก็ต้องไปสะสางไปเคลียร์หันหน้า หันหน้าเผชิญกับมันซะ นะถ้าเกิดเราพร้อมที่จะจัดการหรือเราไม่พร้อมเราก็ไปคุยนะคะ ยังไงมันก็นะไม่วันใดวันหนึ่งเขาต้องมาแน่นอนนะไอ้พวกปัญหาเรื่องเงินเงินหรือมีเรื่องฟ้องร้องกันเนี่ย นะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้ก็ตามนะคะ การไปถ้าเราเป็นเจ้าหนี้เราก็ต้องไปพูดจาโดยอารมณ์มรวยนะคะการที่อยากจะได้เงินจากคนอื่นนะ พยายามไปนั่นแหละอืม อย่าใช้อารมณ์นะมันมีเกณฑ์ทะเลาะกันอย่างใหญ่หลวงเลย นะหรือคุณเป็นลูกหนี้ก็ตาม นะมีก็ไปเคลียร์นะหรือไม่มีก็ไปพูดนะแต่ตอนนี้คุณจะมีเงินเข้ามาอยู่ถึงแม้ว่า ข้างหลังของคุณนะมีปัญหาเรื่องเงินเยอะแยะมากมายก่ายกองก็ตามนะคะมีมาก็ไปเคลียร์อย่างที่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีเงินเข้าไม่ว่าจะเป็นทางงานหรือทางโชคก็ตาม คุณมีโอกาสได้นะคะสำหรับชาวมะโรง นะคะ อืม ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะของ มันเป็นเรื่องของบางในบางท่านนะคะอาจจะ ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่หรือยังอึดอัดเรื่องเงินอยู่คุณก็มีโอกาสจะได้หมดนะคะทั้งแบบคนที่อยู่ในสภาวะแบบนี้มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกดีขึ้นอยู่นะคะแต่สิ่งที่สำคัญอย่างที่บอก ทุกเรื่องเลยคือต้องระวังควบคุมอารมณ์สติ ไม่งั้นจะพานทะเลาะแล้วจะไม่ได้อะไรเลยพลังความโกรธพลังความวุ่นวาย นะคะมันเข้ามานะคะถ้าคุณไม่ระงับ ไอ้มารในลักษณะของมารผจญเราในลักษณะของการโมโหร้ายหรือการขาดสติหรือการระแวงหรือการไม่ไว้ใจเนี่ยทำให้ทะเลาะอย่างใหญ่หลวงได้นะหรือความระแวงเนี่ยไหมมันมีราหูเข้ามาด้วย เพราะนั้นคือเราต้องมีสติสติสติ ข่มมันไว้นะอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันมีอิทธิพลเหนือจิตใจเรานะคะ นะถึงแม้ว่าเรายอมยอมเพื่อชัยชนะยอมยอมเพื่อความสำเร็จ อย่าให้ไอ้ตัวนี้มันเข้ามานะคะมันกำลังจ้องอยู่แล้วนะมันจ้องคืบคลานเข้ามาหาคุณแล้วนะนะคะมันมีสตินั่งสมาธิทำบุญเยอะๆนะคะ นะ อะไรดี นะทำแล้วเรามีความรู้สึกสบายใจทำนะคะเพราะว่ามันมีเงินเข้ามาแบบนะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ความรักสถานการณ์ความรักนี่ก็พูดยากหน่อยนะคะตอนนี้ อืม คุณมีเสน่ห์มากนะคะในเรื่องของความรักตอนนี้มีคนเข้ามารักมาชอบนะ แต่ไอ้เบื้องหลังของคุณความทุกข์ก็ยังมีอยู่ว่าเราจะไม่เจาะนะคะไปดูรายละเอียดในเรื่องของความรักชาวมะโรงอยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ จะพูดแบบรวมๆให้นะคะ พูดแบบรวมๆให้แล้วก็แนวโน้มนะ นะบางทีนะความมีเสน่ห์ของคุณจะทำให้คุณปวดหัวได้ นะคะบางท่านอาจจะอยู่ในระหว่าง การ ฟ้องร้องเรื่อง เอกสารในเรื่องความรักนี่แหละ หรือบางท่านอาจจะปลีกวิเวกออกบวช นะไม่สนใจ อืม นะคะหรือบางท่านอาจจะชอบสันโดษอยู่คนเดียวดีกว่ามีความสุขอืม ออกปฏิบัติธรรมออกบวชนู่นน่ะชาวมาเออมาลงนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่พูดจาดีกับคนรักนะ บางทีก็นะเข้ามาเหมือนเหมือนจะ เป็นในลักษณะของการพูดจาเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็ คุณเป็นคนที่พูดจาดีมากๆกับคนรักแต่ว่าเนี่ยแหละมันจะเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คุณพูดจาอาจที่ไม่เคยทำคุณก็จะเกิดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเข้ามานะคะอย่าให้มันเข้ามานะคะเรารู้อยู่แล้วไอ้สิ่งไม่ดีต่างๆมันกำลังจะคืบคลานมันกำลังจ้องกระโดดเข้ามาหาตัวคุณ นะคะ เพราะนั้นอย่าให้มันเข้ามาได้นะ นะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีทางเลือกในเรื่องของความรักเนี่ยแหละสับสนไอ้ความมีเสน่ห์ของคุณ นะคะหรือเกิดการแบบทะเลาะกันได้เนี่ยแหละต้องระวัง นะคะ บางท่านอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของความรักเนี่ย มีความที่ผิดพลาดเข้ามานะคะลำบากใจมีความทุกข์มากๆในเรื่องความรักแต่ว่าก็ยังมีความรับผิดชอบ ครอบครัว นะยังพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่แต่อนาคตไม่แน่นะคะนะคะต้องระมัดระวังบางท่านอาจจะมีปัญหาอาจจะแยกกันอยู่ไปเลยก็ได้หรือบางท่านอาจจะ ต่างคนต่างอยู่ไปนะคะแต่ก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่ก็ไปดูดูรายละเอียดก็แล้วกันนะคะ น่าดูรายละเอียดในลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะแต่แต่ที่แน่ๆนะชาวมะโรงเนี่ยมีเสน่ห์ในเรื่องของความรักมากช่วงนี้นะ คุณจะอยู่ในวัยไหนก็ตามสถานะใดก็ตามนะ่ะ พูดคุยอะไรต้องดูว่าตัวเองอยู่ใน อยู่ตัวเอง พูดง่ายๆก็คือการที่จะพูดคุยกับใครในเรื่องความมีเสน่ห์ในเรื่องของความรัก คุณต้องรู้ว่าตุกตัวเองน่ะเป็นใคร อยู่ในสถานะใด คุณมีครอบครัวหรือยัง คุณมีคนรักหรือยัง ก่อนที่คุณจะเผลอไผลหรือคุยกับเขาไปมากกว่านี้ ขอให้มีสติ ถ้าคุณไม่มีสติคุณเผลอไผลเข้าไปรับรอง คุณมีปัญหาเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ชาวมะโรง คุยสบายๆได้เป็นเพื่อนกันได้นะ ถ้าคุณมีครอบครัว หรือคุณมีคนรักอยู่แล้วนะ อย่าเผลอไผลไปตาม นะ มันกำลังจ้องอยู่แล้วปัญหาของคุณเข้ามาอย่างแน่นอน ถ้าคุณเผลอไผลไปมากกว่านี้ นะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะ มันมาแล้ว มันกำลังมาแล้วเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะ ให้มีความสุข ขอให้มีสติมากขึ้นนะคะ ในการที่จะทำอะไรก็ตาม หน้าชาวมะโรง นะ ทีนี้เรามาดู สถานการณ์สุขภาพ ส่วนสุขภาพของชาวมะโรงเนี่ย ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะ ในลักษณะของความเครียดเนี่ย อย่างที่บอกนะ คุณอยู่เบื้องหลังอ่ะ คุณทำเหมือนกับว่า ถ้าจะพูดภาษาเราง่ายๆก็คือหน้าชื่นอกตมอ่ะ ปัญหาต่างๆมันรุมเร้าอยู่ข้างหลัง แต่คุณพยายามทำตัวเองให้แบบ เออ ลืมๆมันไปก่อน อ่า บางทีจนเพลิดเพลินจนลืมไปว่าต้องไปจัดการซะ หันหน้าเข้าหามัน แต่ว่า ไอ้ความเครียดที่มีในตัวคุณเนี่ยนะ มันจะทำบั่นทอนสุขภาพทำให้ความเครียดลงกระเพาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้อง นะ ต้องดูแลตัวเองนะ ความเครียดลงกระเพาะ พยายามอย่าเครียดมากนะ ทำปัจจุบันนี่แหละให้มันดีที่สุด มีอะไรก็เผชิญกับมันคุยกัน นะ ถ้าหนีปัญหาจะทำให้เราเครียดหรือเก็บเอามาคิด ถ้าคุยแล้วรู้สึกเราโล่ง เราจะไม่มีความเครียดนะคะ อาการภูมิแพ้เนี่ย บางท่านเป็นโรคภูมิแพ้โรคประจำตัวนะ ชาวมะโรง แล้วก็ เขาเรียกว่าหวัดเรื้อรังอะนะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะ นะ มันออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายตามวัยอ่ะนะ แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ สำหรับชาวมะโรง แล้วมันจะทำให้เราดีขึ้นนะ ทำให้ดีขึ้น ต้องอาศัยน้ำหน่อยนะคะ ชาวมะโรงรู้สึกขาดน้ำ ร่างกายขาดน้ำนะ ดูๆแล้วร่างกายขาดน้ำนะ และทำให้คุณเกิดความเครียดได้นะ แล้วต่อไปมันก็จะ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติหรือไม่ดูแลตัวเองนะ คุณจะเป็นหนักถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือนะคะ ชาวมะโรง ต้องดูแลตัวเองถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมาย แต่ต้องระมัดระวังเนี่ย นะคะ ถึงบอกไงในอนาคตนะนะ มันไม่แน่นอน มันไม่เที่ยงอะ ถึงให้บอกระมัดระวังนะคะ ทำในสิ่งที่ ทำแล้วเรามีความสุข ทำแล้วเราสบายใจ อย่าประมาทกับสถานการณ์ที่เราไม่รู้นะ เราทำแล้วเรารู้สึกดีสบายใจ เออ ได้ทำโล่ง ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งไม่ดีในอนาคต แต่ถ้าเราทำสกัดมันไว้ อย่าให้มันเข้ามา เราดัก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 มันไว้หมดนะ เราไปทำดักดักมันให้มันหมอบอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา หมอบอยู่ตรงนั้นแหละ หมอบจนถอยถอยถอยไปเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่เราทำก็คือทานศีลภาวนา แล้วเรามีสติมากขึ้น ทำอะไรต้องคิด นะแล้วเราจะมีความสุขทุกอย่างที่มันอึดอัดทุกอย่างที่มันวุ่นวาย ทุกวะทุกอย่างที่มันสับสนแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆถ้าเราสบายใจทุกอย่างก็ดีขึ้น นะการเงินได้มาก็เคลียร์ไปนะคะนะช่วงนี้การเงินดีหน่อยนะในบางท่านนะคะอาจจะดีหน่อยถึงจะดีดีในระดับหนึ่งสามารถที่จะจัดการบางสิ่งบางอย่างได้ให้คุณพอหายใจได้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะก็อย่างที่บอกไปนะถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบการทำนายผ่านไปนะคะอย่าเก็บเอามาซีเรียสนะคะมันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะ สกัดมันไว้นะไอ้พวกนี้อย่าให้มันเข้ามานะคะทานศีลภาวนาทำไปเถอะ นะตอนนี้ ก่อนที่มันจะมาอย่าให้มันมานะคะ กระทั่งเรื่องสุขภาพดื่มน้ำเยอะๆนะคะตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดื่มน้ำเลยชาวมะโรงช่วงนี้นะ นะคะ อาจจะดื่มอยู่แต่ดื่มน้อยมากอ่ะนะ ความเครียดต่างๆหรือเครียดลงกระเพาะมันก็จะดีขึ้นนะคะโรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะก็จะหายนะคะโอเคนะคะสำหรับการทำนาย นักษัตรปีมะโรงในช่วงนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ